วันนี้เรามาออกเยี่ยมแปลงพริกกันนะครับพริกเราก็มีหลากหลายรุ่น ลูกแดงแล้วกำลังเก็บเกี่ยวอยู่ก็มี ผลกำลังเขียวก็มี กำลังเพาะกล้าเตรียมย้ายปลูกก็มีนะครับ บางแปลงก็อาจจะมีโรคไวรัสยอดหงิกบ้างเพราะเราเน้นความปลอดภัยไม่เน้นพ่นสารเคมี อันนี้ก็เป็นต้นกล้าในถาดเพาะ ชาวไร่บางคนก็เพาะลงดินนะครับ จากนั้นก็เตรียมแปลงแล้วก็ย้ายปลูกลงแปลง ชาวไร่ท่านนี้ก็ใช้พลาสติกคลุมแปลงนะครับเพราะว่ารุ่นที่ผ่านมาวัชพืชขึ้นบนแปลงเยอะ ก็เลยใช้พลาสติกในการป้องกันหญ้าขึ้นบนแปลงครับ ก็จะเป็นการประหยัดแรงงานในการดายหญ้าได้อีกอย่างหนึ่ง ชาวไร่ท่านนี้ก็เพาะกล้านะครับที่เห็นต้นโตๆนี่คือต้นกล้าที่เพาะลงดินนะครับ กำลังเตรียมแปลงที่จะปลูก